สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สำหรับวันนี้นะคะคุณ Kru Kwan ก็จะพาเด็กๆมาทำอะไรนะเห็นใบไม้แบบนี้นะคะ คุณ Kru Kwan จะพาเด็กๆนะคะมาสร้างสรรค์งานศิลปะจากใบไม้นั่นเองนะคะะก่อนที่เด็กๆจะไปสร้างสรรค์งานศิลปะจากใบไม้กับคุณ Kru Kwan นะคะเด็กๆต้องรู้จักวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างและที่สำคัญนะคะใบไม้นะคะหรือต้นไม้ของเราอ่ะเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะเด็กๆไม่ควรเก็บมาเยอะนะคะเก็บมาพอประมาณพอที่จะสร้างสรรค์งานศิลปะได้เท่านั้นนะคะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมศิลปะจากใบไม้กันเลยค่ะ ไปกันเลย
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างสรรค์ศิลปะจากใบไม้มีดังนี้นะคะ หนึ่ง กรรไกร สอง ปากกา สาม กาว ที โอ เอ สี่ กระดาษตัดเป็นรูปทรงกลมไว้ทำตานะคะ ห้า สิ่งประดับตกแต่ง หก กระดาษ เอ สี่ เจ็ด ที่สำคัญเลยนะคะ ขาดไม่ได้เลยคือใบไม้นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณ Kru Kwan ก็จะพาเด็กๆนะคะ มาสร้างสรรค์ศิลปะจากใบไม้ให้เป็นรูปปลาในท้องทะเลนั่นเองนะคะ อ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะใช้กาว ที โอ เอ นะคะ ทาลงไปที่ใบไม้นะคะ ค่อยๆทานะคะเด็กๆ ทาเสร็จปุ๊บเราก็จะไปแปะลงที่กระดาษของเราที่เตรียมไว้นะคะ แปะไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนใบไม้นะคะ เด็กๆสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเอาขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ ตามที่เด็กๆต้องการเลยนะคะ เมื่อเด็กๆแปะตัวปลาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ใบไม้ขนาดเล็กลงนะคะทำหางของปลานะคะ ให้เด็กๆแปะไปทุกตัวเลยนะคะ ตามตัวอย่างภาพเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำสาหร่ายใต้ท้องทะเลนั่นเองนะคะะคุณ Kru Kwan จะใช้ใบไม้ที่มีลักษณะขนาดเล็กนะคะ เด็กๆก็หาใบไม้ที่มีลักษณะขนาดเล็กตามที่เด็กๆหาได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนของคุณ Kru Kwan ก็ได้นะ ต่อไปนะคะ การทำตานะคะ การทำตาค่อนข้างยากนิดนึงนะคะะเด็กๆต้องรบกวนคุณพ่อคุณแม่ช่วยอีกแรงหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้กรรไกร เด็กๆยังใช้กรรไกรไม่ได้นะคะ ค่อนข้างอันตราย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ การวาดตานะคะ เด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยอีกแรงหนึ่งนะคะ เพราะว่าบางคนก็ยังทำไม่ได้ แต่ถ้าเด็กคนไหนทำได้นะคะ ทำด้วยตัวเองได้เลยนะคะ ส่วนสิ่งประดับตกแต่งนะคะ เด็กๆไม่จำเป็นต้องให้เหมือนของคุณ Kru Kwan ก็ได้นะคะ เราเอาสิ่งประดับตกแต่งนะคะ ที่หาได้ง่ายจากที่บ้านนะคะ มาประดับตกแต่งภาพของเราให้สวยงามขึ้นนะคะ ว้าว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 ปลาในท้องทะเลของเราน่ารักมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ เด็กๆสนุกไหมคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆการทำงานศิลปะ หรือการสร้างสรรค์งานศิลปะจากใบไม้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ นอกจากเด็กๆจะมีความสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วนะคะ เด็กๆยังได้รับผลงานนะคะ ศิลปะของตัวเองนะคะ ไปประดับตกแต่งบ้านได้อีกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณ Kru Kwan ก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย